นับตั้งแต่โมซาล่าเดินทางไปรับใช้ทีมชาติทำศึก African Cup of Nations นะครับก็ ไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว นะก็ลิเวอร์พูลนะครับลงเล่นในทุกรายการไปทั้งหมด 6 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็วันพรุ่งนี้นะวันเสาร์ก็จะเล่นในบ้านอีกนัดหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านเจอกับทีมรองบ๊วยอย่าง เบิร์นลี่ซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็ 7 นัดที่ โมซาล่าไม่อยู่เนี่ยนะครับเท่ากับว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครเลยคือโมซาล่าตอนนี้เกือบจะเสร็จสิ้นภารกิจในศึกชิงแชมป์กาลทวีปนะครับเพราะว่าตกรอบรองชนะเลิศโอ้โหแล้วก็มันน่าชีช้ำกระหล่ำปีไม่ใช่น้อยนะคือแพ้เพื่อนเก่าอย่างซาดิโอมาเน่นะฮะเซเนกัลของซาดิโอมาเน่อีกแล้วต้องใช้คำว่าอีกแล้วเพราะว่าอียิปต์นะครับของโมซาล่าเจอกับเซเนกัลของซาดิโอมาเน่เนี่ยบ่อยครั้งในศึกชิงแชมป์แห่งชาติทวีปแอฟริกาเนี่ยนะครับแล้วก็สุดท้ายมักจะเป็นอียิปต์ที่ชอกช้ำระกำใจแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ อียิปต์นะของโมซาล่าไปไม่ถึงดวงดาวก็ได้แค่ชิงที่ 3 กับไนจีเรีย นะครับซึ่งก็เอาตรงๆนะพอมันตกรอบตัดเชือกตกรอบรองชนะเลิศแล้วเนี่ยมันก็แทบจะหมดละไม่เหลือแรงจูงใจแล้วนะครับพอชิงที่3มันก็เล่นไปให้มันครบโปรแกรมไปแบบนั้นแหละต่อให้ได้อันดับ3มันก็อาจจะไม่ได้นำมาซึ่งความน่าภาคภูมิใจสักเท่าไหร่นะอ่ะก็เป็นนั้นว่าพอพ้นสัปดาห์นี้ไปสัปดาห์หน้าโมซาล่าก็จะคืนกลับสู่ ลิเวอร์พูลอีกครั้ง มันก็เลยนำมาซึ่งคำถามครับนะเป็นคำถามสำคัญถามว่า <laughs> แล้วถ้าโมซาล่ากลับมาอาร์เนอร์สล็อตจะเอายังไงที่มันเกิดคำถามนี้ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า โมซาล่าฤดูกาลนี้ ฟอร์มตกแบบฮวบฮาบไม่เหมือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วเหมือนกับว่าซีซั่นก่อนเนี่ย ปล่อยพลังไปแบบหมดหลอดแล้วนะใช้พลังงานไปหมดแล้วไม่เหลือมาถึงฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็พอโมซาล่าฟอร์มตก ก็เลยโดน กระชากออกจากทีมนะถูกจับขังอยู่บนซุ้มมานั่งสำรองโอ้โหแล้วระดับซาร่าระดับ King of Anfield หรือราชันแห่งแอนฟิลด์อยู่ดีๆไปจับมาเป็นตัวสำรองเล่นมา8ฤดูกาลนะครับยิงกระจายยิงถล่มทลายกระซวกตะข่ายแบบไม่ยั้งหยุดมาทุกฤดูกาลถือว่าเป็นนักเตะ หนึ่งในตำนานนะครับของลิเวอร์พูลเนี่ยและตลอดกาลด้วยอยู่ดีๆจับไปขังอยู่ในม้านั่งสำรองมันยอมไม่ได้มันไม่ใช่อ่ะมันเสียนะครับถึงแม้ว่าจะฟอร์มตกแต่ของแบบนี้มันต้องอัตโนมัติมันก็เลยเกิดปัญหานะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลพอซาร่าฟอร์มตกลิเวอร์พูลก็ฟอร์มไม่ดีไปด้วยพอฟอร์มไม่ดีก็ใช่ไหมคาบ้านมั่ง เอาชนะคู่แข่งที่อ่อนดอยกว่าก็ไม่ได้อะไรแบบนี้จนกระทั่งอาร์เนอร์สล็อตจำเป็นต้องถอดโมซาร่าออกไป นะครับแล้วก็ปรับระบบปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่ ให้มันมีความรัดกุมระมัดระวังมากยิ่งขึ้นไม่ได้รวดเร็วกระซวกไส้แตกดุดันเหี้ยมโหดนะครับระห่ำโคตรโหดไม่ปราณีใครเหมือนเดิมอะไรแบบนั้นนะก็กลายเป็นว่า ตอนซาร่าไม่อยู่ <laughs> ลิเวอร์พูล ไม่มีปัญหา เห็นไหมครับและตอนเนี้ย หงแดงจากการทำงานของท่านเจ้าคุณอุ้ยท่านเจ้าอาวาสแห่งวัดห้วยหงแดงรัตนาราม <laughs> นะก็เอาตรงๆอ่ะแม้ว่าแฟนบอลอาจจะยังไม่ค่อยจะสบอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับเฮ้ยเล่นช้าๆเอื่อยๆนะครับต่อบอลไปต่อบอลมาถ่ายซ้ายถ่ายขวาแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันไร้พ่ายมา11เกมติดต่อกันเข้าให้แล้วในเมื่อผลงานเนี่ยนะครับโอเคแหละแฟนบอลอาจจะยังไม่ค่อยปลาบปลื้มสักเท่าไหร่ไม่แปลบปลื้มอะไรสักเท่าไหร่แต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับมันทำให้ได้ผลการแข่งขันที่ตัวเองต้องการ โอเคอาจจะไม่ชนะคู่แข่งแต่อย่างน้อยก็ไม่แพ้นะเด็กหงหลายคนอาจจะบ่นเฮ้ยไม่ชอบเลยวิธีการเล่นแบบนี้ แต่มันไม่แพ้ นะครับแต่มันไม่แพ้มันก็ถือว่าเป็นผลงานที่ ไม่ได้ว่าเลวร้ายอะไรมากมายเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นพอโมซาร่ากลับมาจะทำยังไงโมซาร่าเนี่ยลงเล่นให้ลิเวอร์พูลนัดสุดท้ายเกมที่เอาชนะไบรตัน2-0หลังจากที่ก่อสงครามนิวเคลียร์นะครับคือหลังจากที่ถูก drop เป็นตัวสำรองโมซาร่าก็ ให้สัมภาษณ์โอ้โหเขาเรียกว่าพลังพลูออกมา <laughs> ถูกโยนเข้าไปใต้ท้องรถบัสนะหลังเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดไม่ได้ขับที่แอนฟิลด์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมหลังจากนั้นนะมันก็คือการก่อสงครามนิวเคลียร์ล้างโลกก็ถูก drop ไป1เกมนะครับในเกมที่ยกโยธาพลากรไปเยือนจูเซเป้เมียซ่าบ้านของทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานแล้วก็ กลับออกมาพร้อมกับชัยชนะนะครับหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยเปิดใจเจรจากันพูดง่ายๆว่าเคลียร์กันหน่อย ก็ปรากฏว่านะฮะเรื่องไม่ได้บานปลายอะไรออกไปโมซาร่าก็ยอมนะครับกลับมาวางตูดบนม้านั่งสำรองในเกมกับไบรตันที่แอนฟิลด์ แล้วก็ตัวเองได้ลงเร็วกว่ากำหนดนะครับเพราะว่าเกมนั้นถ้ายังจำกันได้โจโกเมสลงเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วบาดเจ็บก็เลยต้องเอาซาร่าลงแทนแล้วก็ขยับเอา โดมินิกโซบอสไลเนี่ย ไปเล่นเป็นแบ็คขวานะครับทีเนี้ยอย่างที่ผมถามอ้าวแล้วถ้าโมซาร่ากลับมาจากศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นน่ะมันจะเหลือที่ว่างให้กับเขาไหมในทีมซึ่งตอนนี้ไม่แพ้ใครมา11เกมติดต่อกันในทุกรายการถ้าถามผมนะฮะผมเชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตอะแข็งแล้วก็แข็งพอที่จะไม่เปลี่ยนแปลงทีมที่ยังไร้พ่ายมา11เกมแล้วก็ไร้พ่ายทั้งหมดตอนที่โมซาร่าไม่อยู่คือพูดง่ายๆว่ามันยังไม่มีความจำเป็นต้องไปเปลี่ยนรูปแบบการเล่นหรือไปเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับเพราะฉะนั้น โมซาร่ากลับมาแล้วอาจจะต้องเป็นตัวสำรองไปก่อน ทีเนี้ยพอนั่งสำรองนะครับมันก็จะเริ่มคาใจเริ่มเกาะกินแล้วอ้าวกลับมาก็ไม่ค่อยได้ลงเฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยนะเดี๋ยวได้ลงบ้างเดี๋ยวไม่ได้ลงบ้างหรือมีนักเตะรุ่นหลังที่มีความสำคัญกว่าแน่นอนครับว่าเจ้าตัวนะเจ้าของฉายา King of Anfield ผู้นี้ มันก็ต้องคิดอยู่แล้วมันจะไม่คิดมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะกินแหนงแคลงใจกันไปอีกนะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับโมซาร่ากลับมาคราวนี้ก็ยังถือว่ามีโอกาสนะมีโอกาสที่จะสอดแทรกอยู่เหมือนกัน เนื่องจากคอนเนอร์แบรดลีย์นะฮะแบ็คขวาซึ่งยึดตำแหน่งตัวจริงในช่วงหลังเนี่ยเจ็บยาวถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปตลอดทั้งฤดูกาลซึ่งก็อาจจะเป็นได้ที่เขาจะอาจจะต้อง ถอยเอา เจเรมี่ฟริมปง AKA ป่งปงของพวกพี่ๆเนี่ย ลงมาเล่นเป็นแบ็คขวาหรือไม่ก็อาจจะต้องขยับเอาโซโบนะฮะออกมาเล่นเป็นแบ็คขวาซึ่งผมมองว่าถ้าเอาโซบอสไลมาเล่นเป็นแบ็คขวาเนี่ยเด็กของไม่ใช่ผมมองว่ามันเสียประโยชน์นะมันเสียประโยชน์จากโซโบควรจะอยู่เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางหรือเป็นผู้เล่นหมายเลข10อะไรแบบนั้นซะมากกว่าหรือออกไปเล่นทางหน้าขวาเนี่ยมันก็ยังดีสักกว่าทีเนี้ยนะครับคำถามคือตำแหน่ง หน้าขวาจะเอายังไงคือตอนที่ซาร่าไม่อยู่หรือตอนที่ซาร่าโดน drop เนี่ยเราจะเห็นว่าอาร์เนอร์สล็อตเขาปรับแต่งใหม่นะครับ จาก 4-2-3-1 เนี่ยมาเป็น 4-3-1-2 บ้าง 4-4-2 แบบ diamond อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็มีนะครับมีแบบ 4-2-2-2 หรือ 4-4-2 เฮียอะไรก็เยอะแยะไปหมดอ่ะ พูดตัวเลขแล้วแม่งงง <laughs> นะพูดตัวเลขแล้วแม่งงงเอาเป็นว่านะเขาก็เล่นไม่เหมือนเดิมเหมือนไม่มีปีกธรรมชาติอ่ะอธิบายแบบนี้น่าจะชัดเจนเขาจะเอาฟลอเรียนเวียตไปอยู่ทางซ้ายนะครับขยับเอาโซบอสไลไปอยู่ทางขวาหรืออาจจะให้เจอร์มี่ฟิมปงไปเล่นทางขวาบางนัดก็ใช้เฟเดริโกเคียซ่าซึ่งก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่เขาเรียกว่ามันก็ยังไม่เสถียรไม่แน่นอนว่าตำแหน่งหน้าขวาเนี่ยใครจะยึดแบบถาวรนะก็สลับไปเรื่อยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ไม่ต้องไปแตะต้องเลยนะฮะ ตำแหน่งหน้าขวานี่คือตำแหน่งที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า untouchable คืออย่าเสือกนะฮะก็เป็นของโมเป็นของพี่โมนะโมโม่เนี่ยเขาจองอยู่คนเดียวแต่พอมาฤดูกาลนี้นี่มันไม่ใช่แล้ว มันมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยตามจังหวะตามสถานการณ์กลับมาคราวนี้นะครับก็ต้องมาแย่งชิงตำแหน่งหน้าขวา นะครับกับก็โดมินิกโซโบสไลนั่นแหละเพราะว่าถ้าเอาหน้าขวาไปให้ซาร่ามันก็ต้องไปตัดมิดฟิลด์ตรงกลางทิ้งสักคนหนึ่งอาจจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะหรือจะเป็นเคอร์ติสโจนหรือจะเป็นโดมินิกโซโบสไลและไหนจะมีฟอเรนเวียสมีโคดี้คักโปอยู่ทางซ้ายโอ้ยมันวุ่นวายขายปลาช่อนเพราะฉะนั้นนะครับโมซาร่าเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่า น่าจะต้องยอมรับนะต้องใช้สปิริตสูงหน่อยยอมรับสภาพนะได้ข่าวว่าไปเล่นที่อียิปต์โอเคยิงได้4ประตูยังไม่ได้รวมนัดชิงที่3นะครับแอสซิสต์ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหมันตูมตามมันแบบโอ้โหฟอร์ม กระฉูดแตกอะไรแบบนั้นมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น นะครับกลับมาแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนแรกนี่ก็ต้องยอมเป็นตัวสำรองไปก่อนบนมานั่งสำรองไปก่อนแล้วพอได้โอกาสซึ่งผมมองว่า ซาร่ามีโอกาสทุกนัดนั่นแหละนะครับมีโอกาสทุกนัดนั่นแหละก็คงเกมเป็นยังไงเดี๋ยวก็ได้ลงครึ่งหลังเดี๋ยวมีคนจงคนเจ็บค่อยๆว่ากัน นะครับก็ยังไงก็ต้องได้ลงเกือบทุกนัดนั่นแหละเพียงแต่ว่าพอลงไปแล้วเนี่ยมันก็คือบทพิสูจน์ตัวเองซึ่ง ซาร่าเขาอาจจะคิดอยู่ในใจว่าแล้วทำไมกูต้องพิสูจน์ตัวเองอีก <laughs> เห็นไหมมันก็จะย้อนแย้งกันไปย้อนแย้งกันมานะฮะเอาง่ายๆเลย เบื้องต้นซาร่าต้องทำใจก่อนนะครับ ในมุมมองของผม วิเคราะห์ว่าน่าจะถูกอาร์เนอร์สล็อตจับเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับแล้วพอมีโอกาสทีเนี้ยค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะพิสูจน์ตัวเองให้ผู้จัดการทีมเห็นได้ไหมว่าเฮ้ยนี่ไงความสำคัญ ของกูนี่คือความสุดยอดของโมซาร่าสำหรับลิเวอร์พูลอะไรแบบนั้นนะก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาแหละกลับมาอาจจะมั่นใจมากขึ้นนะครับได้พักผ่อนนะได้ทบทวนตัวเองได้ไปรับใช้ทีมชาติได้ไปอยู่กับคนชาติเดียวกันภาษาเดียวกันนะครับได้กลับไปที่ทวีปตัวเองนะครับก็อาจจะสภาพจิตใจอาจจะดีขึ้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอการตกรอบตัดเชือกไปไม่ถึงดวงดาวเนี่ย มันจะทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่อีกด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ค่อยมาว่ากันเดี๋ยวทุกอย่างจะเห็นเองนะครับหลังจากที่โมซาร่าเดินทางกลับมาที่แอนฟิลด์ครับ โมซาลาโมซาลาโมซาลา running down the wing ซาลาดึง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 